เฮงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
คือได้คือว่าเลขที่ปล่อยออกไปนี่น้องถุงเงินเพิ่นมาย้ำหน่อยคือว่าหรือว่าฝันว่าอีหยังเกาะเอาปล่อยเลขตัวนี้ออกไปแล้ว
เพิ่นฝันว่าได้ไปหาลูก
ค่ะ อืม
ว่าเมื่อบ้านหาลูก
อืม
ค่ะ
มันนี้ไปฮอดลูกเพิ่นก็ไปเที่ยวเนาะเพิ่นไปเที่ยวมันก็เลยว่าเอาไปเที่ยวไสเด้อลูกบางนายไปเที่ยวไสเด้อลูก
อืม
ผมไปเที่ยวกับหมู่เพิ่นว่า
ไปเที่ยวกับหมู่
อืม
เพิ่นไปเที่ยวกับหมู่
อืม
หมู่ก็ไปหลายคนอยู่บัดนี้ว่าสิไปเอาเลขมาให้แม่สามตัวมันไปบ่ได้สามตัวมันได้แค่สองตัว
สิไปเอาเลขสามตัวมาให้แม่
บัดนี้ มันได้ขอเพิ่นสามตัวเพิ่นก็เลยว่าให้ทงเงินคิดก่อนเพิ่นว่า
ครับ
คิดเบิ่งก่อนว่ามันสิมาสามตัวตัวใดน้อว่าซั่นว่าก็เลยถามเพิ่นว่าตัวใดล่ะลูกบักนายบักหลาตัวใดล่ะลูกว่าซั่นว่ามันเพิ่นก็เลยว่า177มัน
เออ
อืม
แม่น717นี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
อืม
แต่ว่าบ่คิงลูกเนาะเพิ่นเว้าเรื่องลูกมา
้ โอ
<chuckles> เออ้
เพิ่นคิงลูกบัดนี้อั่นเพิ่นก็เลยย้ำให้เพิ่นว่ามันสิมา177บ่แม่มันจั่งใดเพิ่นว่า
อืม
อืม
มันสิมา771บ่เพิ่นว่า
อื
อ่า
แต่เพิ่นย้ำให้
ม
17นั่นนะ
อืมอืม
อ๋อ 1717จังสิติ
717จังซี้นะเพิ่นย้ำให้
โอ้
เพิ่นก็เลยว่ามันสิมาตัวนี้บ่แม่ว่าซั่นว่าบางนายก็คิดว่ามันสิมาตัวนี้บ่เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยบอกลูกว่ามันออกสามตัวเด้อลูกแม่ขอสามตัวก็เลยว่าสิ
อ่าจังสิได้รวยติ
จั่งสิได้รวยจั่งสิแม่จั่งสิมีเงินมาหา
อืม
เออต้องสามตัวเท่านั้นดิ
ว่าซั่นว่า ว่าซั่นแม่บ่ได้มาหาใดรถตกก็สิบ่ได้เด้อลูกก็เลยว่าสิผมสิเอาผมเอาหยังเพิ่นว่าผมเอาหยังผมสิให้แม่มีก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อื
อืม
ม
สิให้แม่มีก่อนผมสิไปเอาหยังเพิ่นว่าสิให้แม่มีก่อนผมจั่งสิเอาทีหลังเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เอาหยังดอก ค่ะ
อืม
เพิ่นบอกนะเพิ่นก็ยืนบอกเพิ่นบ่ได้ไปไสเดะเพิ่นยืนบอก
โอ้ ครับ
อืม
อืม
เพิ่นก็ยืนอยู่ข้างเตียงแล้วก็ว่านั่งนำเตียงเนาะเพิ่นก็
ค่ะ
อืม
เลยว่าผมไปเที่ยวมาแม่
อ
บักนายไปเที่ยวกับหมู่มาเพิ่นว่าจั่งซี้
ืม
เอออืม
อืม
บัดนี้บักนายไปไสล่ะลูกบักนายไปหาเลขมาให้แม่เพิ่นว่า
ไปหาเลข
โอ
ไปหาไปกับหมู่เพิ่นว่าหมู่จักคน
้
เออ
ล่ะลูกหมู่ก็หลายคนอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
มันก็ได้ตัวใดมาว่าซั่นว่า177
177
อืม
177แล้วก็171เพิ่นว่าจั่งซี้
อ่า
โอ้กลับไปกลับมานี่แหละแม่นบ่
กลับไปกลับมา
อ่า
อืม
เพิ่นก็ว่ามันสิมาตัวนี้บ่แม่เพิ่นว่าบักนายว่าเพิ่นว่า
คือว่าแม่เฮียงเอาเลขตัวใดไปเสี่ยง
อืม
เอาเลข17
17
เอาเลข17ไปเสื่องเลย7ใบ
ลอตเตอรี่7ใบ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่7ใบเสื่องไว้ใต้หมอน
มีแต่เลขท้าย 17เบิดบ่
17 177ใบ
อ่า
อ๋อ
177ใบ
อืม
177
บาดนี้ก็พาตำรวจจับ
เออ
แต่ว่าไปไสดอกตำรวจก็เลยว่ามา7คนเนาะตำรวจก็7คน
เออ
เอา
โอ้
มันนี้7คนแล้วบัดนี้ก็เลยว่าเอ้าก็ว่ามาจับอันเรื่องหยังก็ว่าจั่งซี้เนาะ
อ่า
ก็บ่มีเรื่องผิดก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดก็เลยว่าสิจับเรื่องอีหยังก็เลยว่าสิ
ครับผม
อืม
มันก็เลยว่าเขาก็ว่า อยากจับเขาว่าจั่งซี้อยากจับก็เลยอ้าวจับ้ก็จับไปก็ได้มือเขาเนาะ
โอ
เออ
โอ้
จับไปโลดก็เลยว่าก็ได้มือเขาเจ้าเนาะจับ
เออ
โอ
ตำรวจเขาจับจับไปอยากจับก็จับไปโลดก็เลยว่าอยากจับจับไปเลยก็เลยว่าจั่งซี้บอกเพิ่นนะ
้ ปาโท อ่า
อืม
อืม
อยากจับจับไปเลยว่าอยากจับว่าซั่นว่า
อืม
1771นี่บ่แม่
อืม
เสี่ยง1771ไว้
อ่า
อืม
ก็ตำรวจก็
เออ
7คน
โอ้ตำรวจเห็น7คน
เออ
7คนมาจับ
โอ้
บัดนี้ก็มาเสี่ยงเลขกัน171ไว้
อ่า
ก็7ใบอีก
โอ้
ก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดเนาะก็
ครับผม
อืม
จักสิออกบ่ออกแต่ว่าพันจั่งซี้ก็เล่าให้ฟังเนาะ
เออ
ก็เล่าให้ฟังว่า
อืม
มันสิออกบ่ออกก็ว่าเพิ่นว่าก็มันอันใจเราพันธงเนาะ
เออ เออ
อืม
พันธงว่า171มันสิมา
อืม
177ก็บ่ฮู้เนาะก็ลองซื้อเบิ่ง
อืม
อืม
ลองหยิบจับไว้ได้อพี่น้องเด้อ
ลองหยิบจับเบิ่ง
เพิ่นเสียงเลขตัวนี้เพิ่นฝันว่าถือตำรวจ
แต่ว่าฝันตำรวจจับ
ครับผม
ก็งวดก่อนก็ฝันว่าตำรวจจับคือกัน
งวดถึกงวดก่อนน่ะ
งวดถูกจ้ะ
อืม
งวดถูกก็ว่าไปนำไปเฮ็ดงาน
อืม
โอ
ไปงาน้สี่แยกตำรวจก็หลายหลายก็จับ
โอ้
ก็เลยเรียกเขาและล่ะก็เลยว่า
โอ้งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วตำรวจ
อ๋อ
ฝันว่าตำรวจจับ
จับอีกแล้ว
อัน56 569นี่มาจั่งใดก่อแม่
569นี่เลขบอกแต่ตัวงวดเด้ตั้งแต่เพิ่นไป
อืม
โอ้
บอกอันว่า
อืม
เขาล่างเล็กน้อยเพิ่นเขียนให้
เพิ่นบอก ครับผม
เข้าร่างเด็กน้อยเขียนให้
อืม
เพิ่นเขียนให้ตัวนี้
อืม
บัดนี้ก็ยังบ่ทันฝันได้ตัวนี้ก็ว่าบ่ฝันก็ฝันแต่7117นี่ล่ะ
โอ้บ่ฝันเกี่ยวต่อ
เพิ่น เพิ่นเอาตีนเหยียบไว้บัดนี้
เพิ่นเอาตีนเหยียบ
เขียนแล้วเพิ่นเอาตีนเหยียบไว้
อันนั้น 569เพิ่นเอาตีนเหยียบ
569 อืม้
โอ
บัดนี้ตัวอัน <laughs> รู้บ่ซะ บัดนี้ก็171นั่นเพิ่นเอามือตบ
โอ้ ครับ
เพิ่นเอามือตบบัดนี้ตบแล้ว ก็เลยเอาแม่แค่นี้ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้บักนายไปก่อน
โอ
อื้ม
เพิ่นก็เลยไป
แสดงว่าเพิ่นเอาตีนเหยียบไว้นี่อาจสิเป็นลางก็ได้ดิ
อาจจะลงล่างแหล้ว
สิ
เออ
แล้ว
ลงล่าง
เนาะ
ตีนเหยียบ แต่ว่าเอามือตบนี่
เออ
อ่า
เลข3ตัว171นี่เพิ่นเอามือตบก็ยันเพิ่นเก็บมือบ่ล่ะบักหลาอันน้องสิเก็บมือ
อืม
โอ
บ่เก็บดอกก็
อืม
้
ลามือผมเพิ่นว่า
อืม
ผมมาให้น้องเก็บดอกเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเอามือ
อ๋อ
เพิ่นเอามือตบคืออัน 9119นั่นล่ะแต่ว่า1991นั่นเพิ่นเอามือตบย่ำอยู่บ่เซา
ตบไว้ คือหนึ่ง เออ โอ
อืม้ เพิ่
งวดที่
ตัวเดียวมัน
นตบอัน 1991เพิ่นตบอยู่ข้างล่าง
เพิ่นตบอยู่ข้างล่าง
โอ้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง่
ตัวนี้เพิ นยืนเด้เพิ่น
เพิ่น
อ่า
บ่ได้ตบ
เพิ่นยืน
เพิ่นยืน
อ้าว
1771นี่เนาะแม่
1771เพิ่นยืนแต่ว่า
เพิ่นยืนคือว่าอยู่เทิงโต๊ะนั่ง
เพิ่นบ่ได้นั่งข้างโต๊ะเพิ่นยืนตัวนี้ฝันว่าเพิ่นไปเอามานั่น
ครับ
อ๋อ
เพิ่นยืนบอก
อ
อ๋อ
เพิ่นยืนบื
ม
หรือว่าสิอยู่เทิงๆ
อกตัวนี้
อืม
อืม
บ่แน่เดะ
อืม
บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นยืนบอก
อืมอาจสิเป็น อืม
เพิ่นยืนบอกว่า อันนั้นได้17มาแม่ว่าซั่น
อืม
17
17เพิ่นย้ำ17
อืม
อืมได้17ตัวเดียว
ได้17บัดนี้ก็เลยขอเพิ่นว่าแม่ขอ3ตัวสรุปบักนายก็เลยว่า
อืม
อืม
เพิ่นเลยว่าเพิ่นคิดตั้งโดนเพิ่นก็ย่างไปย่างมาดอกเพิ่นก็ย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่ในห้องนะ
อืม อืม
เออ
ก็เลยว่าสิให้แม่หรือบ่ให้ก็เลยว่าสิบ่ให้แม่บ่ให้รถใด
อืม
เออ
อา
บัดนี้เพิ่นก็กลับมาอีกกลับมาบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้า แต่ละแม่เพิ่นน่ะซื้อเอาเพิ่นว่า
อืม
อา
ตัวใดล่ะบักนายก็เลยว่าสิบอกเพิ่นมีแต่บักนายเนาะเพิ่น
อืม
ครับ
มีแต่บักนายบักนายเลยตัวใดล่ะลูกมันนี่ซื้อเอา1771นั่นแม่คันบ่นี่ก็177นั่นแม่เพิ่นว่าจังซี่
อืม อืม
เพิ่นก็บอกแค่นี้เนาะก็ย้ำแค่นี้ให้ล่ะเพิ่น
ปาดโธ
อืม
ก็เลยว่า
่
โอ้
อืม
ผมสิ
วงกลมไปเลยเป็นยังไงอืม
<laughs>
เพิ่น
โค้งสุดท้ายฟันธงตัวเดียว
ก็บอกแค่นั้นล่ะเนาะก็เลยว่า
ส่วนตัวแม่มัก17 หลายกว่า71บ่
อืม
แม่น
โอ
อื้
17 น่ะหลาย
ม โอ
กับ 171นี่แม่มักคัก
้
แม่นแต่ว่า
อืม
อ้าวพี่น้อง
ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วล่ะตัวนี้
โอ
อ
แต่ว่าพอตำ
้
ืม
รวจจับ
ครับผมนี่แหละประเด็นพี่น้อง
อืม
งวดที่ผ่านมาก็ฝันว่าตำรวจจับ
เออลืมไป อืม
จ้ะ
กับเสียง91นี่แหละ
อืม
อ่า อ่าวันนี้ก็เสียง
มันก็ตำรวจจับสิแยกว่าไปเฮ็ดงานย่างไปเนาะ
อืม
อา
ย่างไปไปเฮ็ดงาน อันนั้นไปเฮ็ดเท่าเฮา
อ่า
อันก็อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งก็ไปเฮ็ดเท่าเฮาย่างไปว่าตำรวจนั่นอยู่สี่แยก
อืม ด
สี่แยกูก็ตำรวจจะมาไสว่า อันนั้นมาจับลอตเตอรี่ว่าซั่นว่ามาจับเลขอันใต้ดินหวยดินเพิ่นว่าจั่งซี้
อ่า ครับผม
อืม
เออแล้วมาจับหยังบ่มีลอตเตอรี่บ่เลยมีหวยดินก็เลยว่าสิอันงวดเป็นอันเก่าหนึงอะเนาะ
เออ
91
ครับผม
อันนี้คือฝัน
มาจับมาคือฝันตัวนี้
อืม
มาจับเป็นหยังบ่มีหยังก็เลยว่าเอาตรวจก็เลยว่าให้เขาตรวจอะนะเขาบอกตรวจตรวจจะมาค้ำข่อยได้ก็เลยว่าข่อยมาค้ำข่อยได้มาจับข่อยข่อยจับขึ้นได้ก็เลยว่าสิเนาะบอกเขาเนาะ
อ่า <laughs> เออ เออ
เออ
มาจับข่อยได้ข่อยจะให้เบิ่งก็เลยว่า
อืม
มันก็พับอันเอากระเป๋าเก็บออกเนาะปีนออกปีนออก
อืม
นี่เด้พ่อยหวยเขาวางสิ
<laughs> จับเลยเจ้
เอ้า พ่อยหวยนี่เขาว่าในกระเป๋านี่ว่าบ่มีจังไดเขาละว่าสิ
โอ้ เออ โอ
เอาอยาก้จับก็จับไปก็เลยว่าอยากจับจับไปเลยก็เลยว่าสิ
อืม
ข่อยบ่ยากดอกข่อยเลยว่าสิข่อยจะมีคนไปไถ่ออกก็เลยว่าสิ
เออ เออ
อืม
ความฝันน่ะนะ
แต่ว่างวดนี้พิเศษ
อืมพิเศษ
อืม
ตำรวจ7นาย
จ้ะ
อืม
อืม
ตำรวจ7นาย
อ่า
แต่ว่าเสื่องอีกเลข
ฮะ
1177กับ 7171เสื่อง171
อ่า อ่า
เสียง171เป็นจั่งใดแม่
ก็ลอตเตอรี่ก็7ใบ
โอ้
เสื่อง
ครับผม
เสียงเจ็ด <laughs>
น้ำหมอน
ตอนที่เสี่ยงอ่ะอืม
มักเจ็ด
เสื่อง
171
7ใบ
อืม
ตำรวจมาจับ7คน
เออ
จ้ะ
อ่าคือล็อกไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
ล็อกไว้แล้ว
เออ
ล็อกไว้แล้ว
เดมือให้เขาล็อกเลย
ก็เลยเดมือให้เขา
<laughs>
อืม
จับ
โอ
เดี๋ยวมื้อเขาล็อก
ว่าอยากจับจับไปเลยก็เลยว่าสิ
เออ
คือย่อมจำนวนแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้
เรื่องหยังก็เลยว่าสิจ้ะ
อืม
เข้าคักแล้วล่ะ
เรื่องก่อนนะก็เขาจับลอตเตอรี่จับใต้ดินบัดนี้ก็ไป
อืม
เออ
เห็นโพยหวยก็เลยเขาจับไปซั่นดอก
อื มอ่า
โอ้
เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
ครับผม
อ่า
นะ
อืม
แนวทางบ่หลายวนมาวนไป
เอา
อืมวนไป
คือ
วนใหม่วนมาแต่
วนมา
171นี่
ว่าตัวเน้นคือ171หรือว่า 177
อ่า
เออ
อ่า
ไปแม่เฮียงจับจักหน่อย
อืม พี่น้องเนาะ
เออ
นี่ตัวเลข
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นออกแล้วจังค่อยเห็น
ครับ เออฟันธงโค้งสุดท้ายเลยครับ FC
ตัวเลขตัว
แม่น
ครับ
เก่าเพิ่นนั่นแหละเพิ่นมาย้ำให้
แม่นเพิ่นเอา
เออ
จ้ะตัวเก่า
ไปเสี่ยงเพิ่นเอาไปเสี่ยง
อ่า
ตัวเก่าตัวเดิมบ่มีตัวอันเปลี่ยนแปลงมี
เพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้วเพิ่นย้ำให้อีกทีหนึง
อื
แต่
อืม
แต่เพียงแต่
ตัว
ม
ว่าย้ำเนาะแม่เนาะ
เก่า จ้ะ
อื
แต่มันสิออกบ่ออกก็บ่ฮู้
ม
ให้ FC มีโชคมีหมานำกัน
เปลี่ยน ไปอันนั้น
ให้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเด้อ
เป็นฝันเพิ่น เพิ่น
ครับเป็นฝัน
เพราะว่า
ก็ฝัน
ฝันจังไดก็มาแบ่งปันให้
อืม
อืม
น้องถุงเงินแบบเว้าจังไดก็มาแบ่งปันให้
อืม
ค่ะ
เพิ่นเว้ากับน้องถุงเงินเพิ่นสัมผัสกับน้องถุงเงินเอง
ค่ะ
โอ
ได้มาตลอด้
อืมเพิ่นก็มีโชคตลอด
นะครับเนาะ
อื
มีโชคตลอด
ม
ตาพัดได้น้องถุงเงินมานี่งวดที่3บ่แม่เฮีย
หมู่ที่ 3
โอ
ป๊า
้
ด
โอ้
พี่น้องเอ้ย
งวดที่สามแล้วแต่ได้น้องถุง
งวดที่สาม
อื
เงินมานี่
ม
เพิ่นได้มางวดแรกงวดที่สองแห่งคักงวดแรกแห่งบ่เชื่อปานใด
อ่า
งวดที่สอง1991นี่เชื่อคัก
โอ
ฟังไว้ซะก่อนติ
้
งวดที่สามนี่แห้งคักมัมคักบาด
แห้งคักแต่เบิ่ง
เออ
นี่
เออเอ
บังคับแล้ว
เออ
อ พี่น้องเอ้ย เลขหาง่ายความเด้อเลขเบิ้ลเลขเป่าซับเด้อเนี่ย
ครับ ครับ ครับอย่าลืมนะครับ 5669เนี่ยอาจจะเป็นล่างก็ได้แม่นบ่
ยังอยู่
อ่า
เพราะว่าเพิ่นเอาตีนเหยียบเด้อ
ค่ะ
แล้ว
อา
โอ
ตีนเหยียบเด้อ
569นี่เพิ่นเอาตีนเหยียบ
569นี่เพิ่นเอาตีนเหยียบ
เพิ่นเอาตีนเหยียบไว้
ครับผม
แต่ว่า171นี่เพิ่นเอามือตบเทิงโต๊ะเด้อ
แต่ว่า เออ
ครับผม
เทิงโต
เออเทิงโต๊ะเอามือตบเทิงโต๊ะ
อื
เทิงโต๊ะ
ม
โอ้แต่ว่าหา
แต่ว่านั่งโต๊ะอยู่ดอกแต่ว่างวดที่ว่าเพิ่นเขาล่างนั่น
อืม
เพิ่นก็เหยียบ569อยู่ดอกเพิ่นก็เหยียบเพิ่นเอายกตีนเพิ่นเหยียบเนาะเพิ่น
อื ม
อืม
นั่งแต่เพิ่นเอาตีนเพิ่นเหยียบ
อืม
อืม
เหยียบเหยียบเหยียบไว้แต่ว่าเพิ่นก็เอามือตบ 171น่ะเอามือตบ
อืม ครับผม อื
อืมครับ
ม
มันมีโอกาสมาได้คือ 177ก็ได้แม่นบ่ล่ะ
บ่ฮู้คือกันแต่ว่า
ครับผม
เพราะว่าเลข1กับเลข7 มันคล้ายกัน
ก็บ่ฮู้เนาะน้องไปทางสั่นได้เบิ่งก็เว้าให้ฟังเนาะ
อ่า
ค่ะ
หามัน
อืม
มีแนวทางหามันได้เนาะ
เอา
ครับ
ขอบคุณแม่เฮียงหลายๆ
ครับ
ค่ะ
เนาะที่มา
ผม
จ้า
แบ่งปันแนวทางฝากตอน
ครับ
FC ทุกคู่ทุกคน
ครับ อืมครับผม
เนาะพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
ครับ
ครับผมเนาะขอให้โชคให้มา
ค่ะแม่ลงเลย
ครับ
นำกันครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ดีค่ะดี
ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ